เดือนสามออกไม่สามคำ ได้มายามละสาวบ้านผู้ไทย มาคำคูณขวัญเขาเป็นหีดของเก่าละของเผ่าผู้ไทย สาวบ้านวัฒนธรรมใหม่ หักษาไว้ประเพณีอันดีงาม สาวเอ้ยมีสู่แล้ว อายอยากขอเคียงคู่สบาย มาปลูกพริกหน้าแรงผู้สาวแก้มแดงโอ้ยน้องจงเห็นใจ โปรดสงสารไอ้บ่าวบ้านไกล ผู้ที่ไม้มาเป็นเคยแม่นาง โอเด โอเดสาวผู้ไทยเอ้ยโอเดสาวผู้ไทยเอ้ย แห่งเอ๋ยสาวผู้ไทยนั่นเนยน้องให้นางอดนอสาจำไว้กินเกลือต่างละไก่ ผู้งามเอ๋ย ลอยเอ้ยป่าขวใหญ่มาหอดแล้วป่าขวใหญ่มาหอดแล้วจังวางทิมนั้นหอเกลือจังวางทิมนั้นหอเกลือ ได้เด้อใจเด้อ ลอยเอ้ยสาวผู้ไทยนั้นเนยน้องให้นางอดนอสาเลียงเอาควายโซไว้ท่าหา ผู้งามเอ้ย ลอยเอ้ยมัดเขือหามาหอดแล้วบัดว่าหามาหอดแล้วจังวางทิมไม่หากินจังวางอายหากิน ได้เด้อ ได้เด้อ รอยยิ้มพิมพ์ภาคหวานสั่ง ล น้องนั้นงามโอ้ยเนื้อเทพธิดา งามตำหูเข็นฝ่าย มางามหลายสาวผู้ไทยคนสา งามสิมีเสือน้ำคามน้องลางามอยากมาเป็นเคยผู้ไทย
นี่เป็นเก็ดอะไรมานี่มันงูฮดเนาะงูฮดโตน
แพงเอ๋ยสาวผู้ไทยนั้นเอ้ยน้องให้นางอดนอสาจำไว้กินเกลือต่างลาบไก่ ผู้งามเอ้ย ลอยเอ้ยป่าขวใหญ่มาหอดแล้วป่าขวใหญ่มาหอดแล้วจังวางทิมนันห่อเกลือจังวางทิมนันห่อเกลือ ได้เด้อ ได้เด้อ แพงเอ๋ยสาวผู้ไทยนั้นได้น้องให้นางอดนอสาเลียงเอาควายโซไว้ท่า พวงอำเอ๋ย ลอยเอ้ยบัดเถื่อหามาหอดแล้วบัดว่าหามาหอดแล้วจังวางหาใหญ่หากินจังวางที่ไม่หากิน ได้เด้อ
แต่ว่าเพิ่นก็เข้าไปข้างในเพิ่นว่าอยู่ข้างนอกสิสกปรกย้านคนบ่ศรัทธาเพิ่นก็เลยเข้าไปอยู่ข้างในจ้ะ
อืม
นี่ก็เพิ่งออกมื้อวาน ออกมื้อวานคือวันอังคาร เพิ่นว่าเทพเพิ่นสิลงมาวันอังคารกับวันพฤหัส ออกตอนบ่ายเลยนี่
ผู้ใดว่า
ก็คือเอานางทรงมาส่งจ้ะ
คนส่งบ่ อ๋อ
แต่ว่าบางคนถ่ายอยู่ในนี่ก็สิเห็นเป็นรูปปราสาท
อืม
อยู่ในนี่
ตอนพูดออก ว่าแม่นเพิ่นอัน
ที่แรกก็ไหลซึมออกมาจากข้างใน
ซึมตั้งแต่มื้อใดครับ
ซึมตั้งแต่เข้าพรรษา
โอ้
ที่แรกก็ว่าน้ำอีหยังเขามาอยู่ในนี่
อืม
พระอาจารย์เพิ่นก็เลยว่าให้อันแม่ออกนี่ไป เอาไปเบิ่งเอานางทรงนี่ไปเบิ่งอยู่นำนางทรงว่า สิเป็นน้ำดีหรือน้ำบ่ดีเพิ่นก็ไปเบิ่งว่าเป็นน้ำดีอยู่แต่ว่าเพิ่นสิมานำคนเจริญมาสู่วัดสู่นี่
อันนี้กุฏิ
กุฏิจากข้างบนนี่คือบ่มีห้องน้ำบ่มีหยังเลยเพราะว่าน้ำนี่สิบ่ได้ต่อเข้ามาในวัดเลย
เจ้าอาวาส อืม กุฏิเจ้าอาวาสบ่ครับ
จ้ะ
อ๋อ
ขึ้นไปเบิ่งก็ได้เพราะว่าข้างบนนี่บ่มีอิหยังเลยมีแต่ห้องเพิ่น
อืม เพิ่นก็ยังอยู่ซุมื้อนี้
ว่า จ้ะเพิ่นอยู่เดี๋ยว
กุฏินี่สร้างมาโดนยังครับ
สร้างขึ้นอยู่ตอนเข้าพรรษา ขึ้นอยู่ก่อนเข้าพรรษาเพิ่นมาตักบาตรมานี่ก็เลยนิมนต์เพิ่นขึ้นมาอยู่
อ๋อ อืม
ดินนี่ถมมา3 ปี
อ๋อ
ค่อยมาสร้าง
ตอนถมก็บ่เห็นหยังเนาะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย จ้ะตอนถมก็คือบ่มีอิหยังเป็นสีแบบนี้
คนที่ตัก ไปแล้วบ่ครับรึจั่งใด
จ้ะคนที่ตักน้ำไปแล้วน้ำตั้งแต่ที่แรกตั้งแต่บ่ได้เอาทันได้เอานางทรงนี่มาทรงเบิ่ง
อืม
สิเป็นสีเหลืองทองเพิ่นก็เลยเอานางทรงไปเบิ่งอยู่บ้านโคกตะพรมว่าเป็นน้ำอิหยัง
นางทรงที่มามื้อก่อนบ่ ผู้หญิงน่ะครับ
มื้อก่อนบ่แม่นบ่ได้เอามา
อ๋อผม
คนนั้นนี่คือบ่ได้เชิญมา
อ๋อ ๆ
แต่ว่าคนที่เชิญมานี่อยู่บ้านตะพรม
อืม โคกตะพรม
จ้ะ
ครับ
คนนั้นนั่นบ่ได้เชิญมาเลยมาเฮ็ดจนไทบ้านบ่พอใจน้ำที่เพิ่นเฮ็ดไปนั่นคือได้เทถิ่มหมด
อืม อืม
ก็เลยขอเพิ่นขอว่าจั่งซี้ขอว่าคันถ้าสิเฮ็ดตามนางทรงที่มาเฮ็ดตอนแลงมื้อนั้นมาแม่นบ่จ้ะได้มาบ่
มาครับมา
คันถ้าสิเอาตามนี่ให้น้ำนี่บ่ลดแต่ว่าคันบ่เอาตามนี่ให้น้ำลดลงเพราะว่าพวกหนูสิได้ทำความสะอาดประมาณ
แต่มาแป๊บเดียว
3 ทุ่ม 15น้ำก็ลดลงลดแห้งลงเลย
ลดลง มื้อนั้นมาเต็ม น้ำเต็ม
จ้ะน้ำเต็มเลยแต่ว่า 3 ทุ่ม
ครับ
15นี่คือน้ำลด
<chuckles>
นี่รูปตอนน้ำลดนี่รูปตอนน้ำลดเนี่ยคือเอาไฟส่องเข้าไปข้างในนี่นี่น้ำลดแห้งเลยคือบ่มีหยังเกิดขึ้นเลยนี่แต่ว่ามันมืด
อ๋อแห้งไปเลย
จ้ะแห้งไปเลยนี่
อืม
คือว่ามืดก็เลยได้เอาไฟส่องถ่ายรูปเอา
อืม
เนี่ยแห้งคือบ่เคยมีน้ำจักเที่ย
อืม อันนี้น้ำออกตลอดบ่ครับ
กะ3 ทุ่มตอนนั้น3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 15แห้งไปเลยกะตี 4ตี 4มาออกอีกจ้ะ
อืม
คือพระเพิ่นลุกขึ้นมาทำวัดก็คือน้ำออก
<chuckles>
<laughs>
เออ แปลกดี
แต่ว่าช่วงพระเพิ่นตีกลองนั่น ถ้าน้ำเต็มๆอยู่นี่น้ำก็สิลง น้ำสิยุบลงยุบลงคันอยากมาเห็นก็คือตอนพระเพิ่นตีกลองตอนเย็นน่ะ
อืม
มาเบิ่งเลย เพราะว่าสิได้เห็น
ครับ
มื้อนี้เป็นแห้งมื้อนี้แห้งแต่ว่า
มื้ออื่นล่ะวะสิมาหลาย
จ้ะ แต่ว่าตอนนั้นเด้เจ้าอาวาสเนาะ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าพอได้ยินเสียงสวดมนต์ น้ำก็ขึ้นเลยมื้อนี้
อืม
คันบ่ขึ้นมาให้ เห็นหนูบ่เสียเด้อพะนะเพิ่นว่ายายหน่อย